สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend นะครับ Gentleman สองร้อย นะครับผมจัดทรงสวยๆนะครับคันนี้หล่อๆเลย สไตล์เป็น tracker นะครับยางวิบาก เท่ๆเลยนะครับคันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ มีตัดท้ายนะครับผม พร้อมซ่อนแบตนะครับ แบตจะอยู่ใต้เบาะนะครับ มีกันดีดหลังนะครับ พร้อมเอ่อใส่ยางกึ่งวิบากมานะครับ ใส่ท่อแต่ง เอ็ม โฟร์ นะครับผม ใส่กรองเปลือยนะครับ เครื่องยนต์นะครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับผม ตัวคอท่อนะครับ อาจจะมีรอยสนิมบ้างนะครับ ตามการใช้งานนิดนึง ด้านหน้านะครับ มีไฟเลี้ยวแต่งนะครับ สวยใสดีนะครับคันนี้ แห้งๆเลย เบาะสวยๆเลยนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากนะครับ ใส่แฮนด์บาร์มานะครับผม เดี๋ยวดูไมล์นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับผม ไมล์แท้นะครับ เครื่องดีมากนะครับ เสียงเพราะๆเลย รถมีเอ่อกันสะบัดด้วยนะครับ คันนี้ คันนี้นะครับผม เปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ